อันนี้เป็นหมูสะเต๊ะที่เราหมักไว้เมื่อวานนะคะ พี่น้องจ๋านี่ เสร็จแล้วเราจะย่างด้วยการใส่หม้อแอร์ฟรายย่างนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ เราหมักทิ้งไว้คืนหนึ่งค่ะ พี่น้อง นี่นะคะ กลิ่นหอมมากๆค่ะ พี่น้องจ๋า เฮาก็ย่างใส่หม้อแอร์ฟรายค่ะ พี่น้องจ๋า ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆนะคะ พี่น้อง นะคะ ใส่ความร้อน 200 นะคะ พี่น้องจ๋า เฮาสิย่าง 20 นาทีนะคะ ในระหว่าง 20 นาทีเฮาก็กลับนะคะ พี่น้องจ๋า กลับด้าน พอครบ 20 นาทีปุ๊บ เขาก็จะสุกพอดีทั่วถึงนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวในระหว่างที่เฮาย่างนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเฮาจะมาเตรียมน้ำจิ้มกันค่ะ น้ำจิ้มหมูสะเต๊ะเฮาก็เฮ็ดบ่ยากค่ะ พี่น้องจ๋า เพียงแค่ว่าเฮามีผงสะเต๊ะสำเร็จรูปนะคะ นี่ เฮาใส่กะทินะคะ แล้วก็เทผงสำเร็จรูปลงไป แล้วก็เคี่ยวนะคะ พี่น้องจ๋า หลังจากนั้นเฮาก็มาเพิ่มเติมแค่ใส่ถั่วป่น ถั่วลิสงอย่างประมาณนี้แหละ ผสมลงไปนะคะ พี่น้องจ๋า เพื่อเพิ่มความมันความเข้มข้นให้น้ำจิ้มหมูสะเต๊ะของเฮาค่ะ พี่น้องจ๋า นี่นะคะ อันนี้เฮาย่างกินไปรอบนึงแล้วเมื่อวานนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็มีหมูที่เหลือนะคะ เฮาก็เลยมาย่างต่อ แล้วก็น้ำจิ้มซองหนึ่งเขาก็ได้หลายเติบค่ะ พี่น้องจ๋า นี่เฮาสามารถเฮ็ดกินได้อีกนะคะ เสร็จแล้วพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเฮาจะมาเฮ็ดน้ำจิ้มอีกแบบนึงนะคะ พี่น้องจ๋า หรือว่าเรียกว่าเป็นผักแกล้มก็ได้ค่ะ พี่น้องจ๋า นี่นะคะ โดยเฮาจะมีแตงกวานะคะ แล้วก็มีพริกสามสี หรือผู้ใดมีพริกขี้หนูพริกหยังก็แล้วแต่นะคะ เพื่อเพิ่มความเผ็ดนิดนึง ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็บ่เป็นหยัง อันนี้เฮาจะใส่พริกหวานนะคะ เพราะว่าเฮาจะเพิ่มสีสันนะคะ ให้ผักของเฮาน่ากินมากขึ้นนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็มีมะนาวนะคะ แล้วก็มีหอมใหญ่ค่ะ พี่น้องจ๋า สำหรับใครบ่มีหอมใหญ่จะใส่เป็นหอมแขกหอมแดงหยังแทนก็ได้ค่ะ พี่น้องจ๋า เสร็จแล้วเฮาจะมาล้างหั่นนะคะ พอครบ 10 นาทีแล้วเฮาก็มาเปิดเบิ่งหม้อค่ะ พี่น้องจ๋า นี่นะคะ เสร็จแล้วเฮาก็พลิกกลับด้านนะคะ แล้วก็ย่างต่อไปใหม่อีกค่ะ พี่น้อง เขาก็จะประมาณนี้ค่ะ พี่น้องจ๋า นี่ น่ากินมากๆค่ะ พี่น้องจ๋า หอมนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ย่างต่อไปอีกค่ะ จนครบเวลานะคะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ผักที่เราล้างเตรียมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นค่ะ กินหมูสะเต๊ะนะคะ พี่น้องจ๋าต้องมีผักกับหลายๆจั่งสิแซ่บนะคะ เฮาก็เลยสิเฮ็ดผักกับหลายๆจักหน่อยหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสนะคะ พี่น้องจ๋า บีบบักนาวใส่ค่ะ พี่น้องจ๋า ผู้ใดมักน้ำส้มสายชูใส่น้ำส้มสายชูก็ได้นะคะ รสชาติกะแล้วแต่มักค่ะพี่น้องจ๋าแต่ของเราจะแบบว่า ให้รสชาติกลมกล่อมนะคะ เปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มนิดนึงค่ะ พี่น้องจ๋าอันนี้เป็นเกลือนะคะ ประมาณช้อนชาหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ แต่ว่าเรามีน้ำเชื่อมเราจะใส่น้ำเชื่อมนะคะ หนึ่ง สอง สามช้อนโต๊ะก่อนค่ะ พี่น้องจ๋าแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เราจะเน้นหวานนำนะคะ หวานนำแล้วก็เปรี้ยวตามแล้วก็เค็มนิดนึงค่ะ อันนี้รสชาติของเราได้ที่แล้วค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวผักของเราเขาก็จะยุบจะเหี่ยวลงกว่านี้หน่อยนึงค่ะพี่น้องจ๋านี่นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเบิ่งหมูของเราเลยค่ะ พี่น้องจ๋ามาเบิ่งหมูสะเต๊ะของเรานะคะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋าหมูสะเต๊ะของเรานะคะ หมูสะเต๊ะของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะบ่แห้งนะคะ พี่น้องจ๋าเขาก็จะมีความฉ่ำๆนะคะ พี่น้องเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีความมันความหอมของกะทินะคะ พี่น้องจ๋าเป็นวิธีการที่ง่ายๆนะคะเราบ่ต้องเอาไปย่างให้ยากค่ะพี่น้องจ๋าคันเรามีหม้อ air fry เราสามารถเฮ็ดในหม้อ air fry ได้เลยนะคะย่างในหม้อ air fry ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เวลาเรากินเราก็ใส่ส้อมจิ้มค่ะพี่น้องนี่นะคะนี่ก็เป็นหมูสะเต๊ะนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมีผักเคียงของเราค่ะพี่น้อง เรียบร้อยค่ะ พี่น้องจ๋าหมูสะเต๊ะของเรานะคะน่ากินบ่ค่ะพี่น้องจ๋าหอมๆค่ะ อันนี้คือเฮาราดน้ำจิ้มพร้อมเรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ หมูนิ่มมากๆ หอมมากๆค่ะพี่น้อง เฮามาชิมกันค่ะพี่น้องจ๋าว่าหมูสะเต๊ะของเราจะเป็นจั่งใดนะคะ นี่ แซ่บมากค่ะพี่น้องจ๋า หมักข้ามคืนนะคะ กินคู่กับผักค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากแค่นี้นะคะพี่น้องจ๋า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ป๊าป๊าชอบมากๆ ป๊าป๊ามักหลายค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง นี่นะคะ จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะพี่น้องจ๋า นี่นะคะ